สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า มา ส้มเนื้อพี่น้องเอ๋ย อันละ 10 บาทพี่น้องจ๋า พอกิน พอกิน เจ้าเก่าเจ้าเดิมตะพูนล่ะพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเพิ่นใบตองเพิ่นสองชั้นแค่นี้แหละพี่น้อง เนี่ย อันละ 10 บาทพี่น้องจ๋า พอกินบ่จะว่า วาด มาสโซบ่ได้อย่าห่าง ยำ มาพี่น้องมา แกะไปนำกินไปนำพี่น้องเอ๋ย อย่าเขาแห้งแห้ง ส้มเนี้ยจะส้มเนี้ยปุ่นนะ พอกิน พอกินได้พี่น้อง มา มา ปั่นใส่กับข้าวเหนียวบาดนี้ วาด มาเด้อพี่น้องเด้อ ส้มกำลังพอกิน ส้มผัก <coughs> ส้มหอม ก็กิน เป็นผู้ดังดีดีอะ อ๋อ เป็นผู้ดัง เหมือนมีแต่หอม หอมกับพริกพี่น้องเลย หอมแขก ส้มหอม ต้นหอม สุดยอด หิวข้าวแฮงพี่น้องจ๋า โอ้ บ่นะ ไปกิน ไปกิน วาด เม็ดมันหันสูซาได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สูซาบ่ยังคักเลย เสียงดังดีค่ะ โอ้ สูซา มันใหญ่ มันยาวพี่น้องเอ้ย คำหนึ่งตอนหนึ่งลองมือพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ เต็มปากเต็มคำเลยครับ สุดแซ่บครับ ว้า บอกแล้วว่าหิวข้าวคัก <laughs> มุมเอามุมเอาแล้วพี่น้องเลย บายใส่เขาอะ ส้มผักเสือพี่น้อง ใส่ถั่วงอกสมบูรณ์ล่ะ กินไปจักอันละพี่น้องเลย เกือบเบิดละบัดเนี่ย เอ้ยแซ่บดี ขึ้นหูหลัง แซ่บพี่น้องจ๋า ยำ สุดยอด